ค่ะคือตอนนี้ขาหนูบวมนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ครับ อยากให้ช่วยเรื่องอะไรครับผม
อ๋อตอนนี้ขาหนูบวมนะคะ
ครับ
ค่ะขาบวมข้างหนึ่ง ข้างเดียวไปหาหมอที่ศิริราชหมอบอกว่าเกี่ยวกับน้ำเหลืองนะคะ แต่รักษาแล้วค่ะแต่รักษาแล้วผ่าตัดแล้วเอาเส้นเลือดแดงกับ
ครับ
น้ำเหลืองน่ะต่อกันแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ขา
อ่า อ่า
ขาข้างขวานะคะ
ครับ โอเค
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตใช้คำถาม เป็นครั้งที่สามนะครับ
ค่ะ
เออ อันนี้เท่าที่ฟังมาเนี่ยยังไม่ได้ตอบว่าจะให้ช่วยอะไรถูกต้องเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นการบอกที่มาเล่าเรื่องตัวเรา ซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำว่าให้ช่วยแสดงว่าเหมือนคำว่า เอ่อ ถ้าผมรถยางแตก ช่วยปะยางให้ด้วย ช่วยเข็นรถให้หน่อย
ค่ะ
อ่า นี่ขอความช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ
อ่า ส่วนที่เล่ามาเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงการขอความช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้อยากให้ช่วยอะไรครับผมเชิญเลย
ค่ะคืออยากให้คุณลุงช่วย ช่วยรักษาขานะคะใช่คำว่ารักษาใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ
ไม่เป็นไรครับ พูดไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะค่อยๆปรับให้ครับผม
ค่ะ ช่วย ช่วยรักษาขาที่บวมนะคะ แต่มันไม่เจ็บไม่ปวดแต่ว่ามันบวมมันไม่มีลดความบวมลงเลย
<laughs> ครับ เออ
ค่ะ
โอเค เอาล่ะ เรามาพูดถึงภาษาเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือขอความช่วยเหลือแล้วนะ
ค่ะ
เออ ตรงกันแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้เป็นเรื่องของข้อมูลที่เราไปทำมาเนาะ
ค่ะ
โอเค ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับแอดมินนะครับ
ค่ะ
เออ ให้ช่วยเรื่อง ขาบวม
ค่ะ
ก็แสดงว่า จะต้อง ลดบวม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ แสดงว่า ไม่ใช่รักษาการบวมไว้ ถูกไหมครับ
ค่ะให้หายเลย
โอเค เวลาคุยกับคุณลุงอย่าขำเนาะ
ค่ะ
อ่า แสดงว่าอันนี้เรายัง สื่อสารยังไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
เมื่อกี้เราใช้คำว่า ขาบวม เราต้องการลดบวม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหายเนาะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยพอเข้าใจภาษาที่ใช้ไหมเอ่ย
พอพอเข้าใจค่ะ
เออถ้าพอเข้าใจ
ค่ะ
ถามว่าเราต้องการให้ช่วยอะไรครับ
ให้ช่วยลดขาบวมนะคะ
จบเนาะไม่เกี่ยวกับหายนะ
ค่ะ
<laughs> แปลกไหมแปลกไหม
แต่
แปลกเนาะแปลกเนาะ
ไม่แปลกเข้าใจเข้าใจ
เออเออดีมากครับใช้ได้ถามว่าถามว่าคุณน้ารู้จักกับคุณลุงได้อย่างไร
อ๋อเห็น อยู่ในคลิปนะคะเลย search หา
search หาคลิปที่ไหนเอ่ย
คลิปของ ของคุณลุง ค่ะคุณลุงคุณลุงอะไรคุณลุงหงอก
ครับ ครับ
ฟังคุณลุงหงอก ที่ก็
อือโอ้เก่งจังเลยครับ
เลยสนใจค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไปเจอที่แพลตฟอร์มไหนเอ่ยมีชื่อแพลตฟอร์มไหม เราดูจากมือถือแน่นอนเนาะ
ค่ะดูจากมือถือแน่นอนค่ะคือดูมาก เมื่อวันที่สิบห้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในชื่อว่าแพลตฟอร์มนั้นชื่อว่า
คุณลุงกิ๊กก๊อกค่ะ
คุณลุงกิ๊กก๊อก <laughs> เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ก็เดี๋ยว ตอนนี้เราเข้าใจแนวทางร่วมกันแล้วเนาะว่า เราต้องการขอความช่วยเหลือเรื่องขาบวม เราอาจจะต้องลดให้มันบวมจนกว่าคุณน้าจะพอใจดีไหม
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้น ที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยมันอาจจะแปลกโดยภาษาเนอะรู้สึกว่ามันแปลกไหมคุยได้ยินที่เขาทำกันในรายการน่ะ แปลกไหม
ค่ะ
ลองเล่า
ไม่
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่แปลกเลย
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยสิครับแปลกยังไง
อืมเห็น ดูในในคลิปนะคะ
ครับ
คือคือ บางครั้งก็เห็นตอนที่เรียกทำฝน
อืม
ค่ะแล้วบางครั้งก็เห็น เด็กที่ว่ามีปัญหาพ่อแม่ทะเลาะกัน
ครับ
ค่ะ ดูก็ไม่หลายคลิปหรอกแต่ว่าตอนนี้สนใจเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลย
อืม
กลัวฟ้าด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรกับเราหรือช่วยเราได้ยังไงครับ ในหลักคิดพิจารณาครับผมลุงหงอกไม่ใช่หมอด้วย
ก็อยากให้คุณหมออยากให้คุณลุงพิจารณาดูว่าจะทำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม แต่แค่ขอขอคำแนะนำนะคะคือหมดปัญญาแล้ว ยาสมุนไพรอันไหนดีหนูก็
อ๋อ ครับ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 
สั่งมากิน ค่ะ
ก็
รักษาหมอก็หมดมากแล้วก็จน
อืม อืม
จนจะจะไม่มีตังค์แล้วค่ะนี่ก็หมอนัดไปดูอีกไปดูก็อย่างเก่า
ครับครับ
ที่ศิริราชค่ะ
ครับครับครับ ถามว่าถามว่าต้องใช้ความเชื่อไหมครับที่ดูมานั่นน่ะที่เห็นมาที่ได้ยินเขาก็
ค่ะ อ๋อเชื่อค่ะเชื่อเชื่อค่ะคือเชื่อในสิ่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
มันคือเรื่องอะไรครับที่เชื่ออยู่ครับ
เชื่อในการคุณลุงทำ อ่าเขาเรียกทำอะไรคะคุณลุง
อืมเห็นไหม
ทำจิตใช่ไหม
เออเห็นไหม
สร้างสมาธิใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของเราโดยส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณลุงเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เชื่อลุงเนาะเชื่อตัวเราเอง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณลุงเลยคุณลุงไม่ได้ใช้ความเชื่อนะครับเลื่อมใสก็ไม่ได้ใช้ศรัทธาก็ไม่ได้ใช้ แล้วลุงก็ไม่ใช่หมอด้วย
ค่ะ
เออเห็นไหมไอ้ที่เราฟังเขา
<laughs>
เขาคุยกันรู้เรื่องเขาปลดเปลื้องกันได้ มันก็เป็นเรื่องของเขาด้วยซ้ำไป เกี่ยวกับเราไหมครับ
เออ
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ไม่ ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเขาคุยกันสองคนส่วนเราเป็นบุคคลที่สามก็คือเราก็ดูอยู่หน้าจอเราก็เอ๊ะเอ๊ะเราก็เอ๊ะอย่างเงี้ยเนาะเอ๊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 ะ
<laughs> ค่ะ
เราก็ตั้งคำถามกับตัวเองเนาะ
ค่ะ
พอดีว่าเราก็เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยถ้าช่วยเราได้ก็ดีสิเนาะประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
เออ เออมันน่าจะเกี่ยวตรงนี้ละมันน่าจะเกี่ยวตรงนี้ละ เราเออก็แสดงว่าไม่ได้ใช้ความเชื่อเลยที่เราฟังเขามา
<laughs>
เขาคุยกันเขาใช้ความเชื่อไหมครับเขาให้เชื่ออะไรไหม
ของส่วนของเขาเหรอคะ
ใช่ใช่ที่ลุงเขาคุยกับเด็กอะครับเขาใช้ความเชื่อกันไหมครับ
อืม
ลองเล่าบรรยากาศในรายการที่คุณน้าไปฟังมาครับเขาคุยเรื่องอะไรกันโดยคร่าวๆสั้น
อันเรื่องของเด็กใช่ไหมที่พ่อแม่เขาทะเลาะกันนะคะ
ๆใช่ เออ
เออแต่แต่ตอนนี้คุณลุงเป็นคำแนะนำสั่งสอน
เป็น ครับ ครับ
ค่ะคือให้พ่อแม่ทำตัวแบบ ไม่ต้องทะเลาะกันให้ลูกเต้าเห็น
ครับ
ใช้ใช้ความปรึกษากัน
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับครับสรุป
คือประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้เนาะสรุปเป็นความเชื่อไหมของของพ่อแม่เด็กของเด็กของคุณลุงหงอกเป็นความเชื่อไหมที่เราฟัง
ก็ก็ดีอะค่ะ
ถามว่าเป็นความเชื่อไหมครับ
ความเชื่อค่ะคือคุณลุงสอน
เป็น
ให้เขาทำให้เขาปฏิบัติตามคุณลุงอะค่ะ
คำว่าความเชื่อหมายความว่า พ่อแม่เขาทะเลาะกันจริงไหมครับ
อืม นี่หนูไม่
เออเห็นไหมครับ
ไม่
ไม่เห็นเลยเออ
ไม่ออก ค่ะ
<laughs> แสดงว่าที่เราแค่ได้ยินเราก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะ
ค่ะ
เออมันเป็นเรื่องของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เขาโทรมาก็เรื่องของเขา
ค่ะ
เราฟังหูไว้หูก็เรื่องของเราถูกถูกไหมครับ
ค่ะ
เออเห็นไหมครับบอกว่าเชื่อได้ไหมคือเราเชื่อไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้ความเชื่อแล้วก็ห้ามเชื่อด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับความเชื่อไม่ได้ใช้ครับคุณน้า
ค่ะ
นะครับที่โทรมาต้องเชื่อไหมครับ
เชื่อเรื่องของเขาใช่ไหม
ตอนนี้ที่โทรมาเบอร์นี้มันต้องใช้ความเชื่อไหมครับหรือว่าต้องกดปุ่มแล้วถึงโทรได้ครับ
กดปุ่มถึงโทรได้เชื่อค่ะ
เออ มันตกลงว่ามันเป็นความจริงหรือความเชื่อครับที่กดปุ่มได้เนี่ยครับ
ความจริงอ่ะ
เออไม่เห็นต้องใช้ความเชื่อเลยเห็นไหมครับ แล้วได้คุยหรือยัง
คุยอันไหนคะ
เนี่ยที่คุยกันอยู่เนี่ยครับเป็นความเชื่อหรือความจริงครับ
คุยความจริงค่ะ
เออเห็นไหมครับเราสื่อสารกันก็ใช้ความจริงอยู่ดีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่เราคุยกันมาเราคุยเรื่องเขาอยู่เมื่อสักครู่นี้แล้วเราก็มาคุยเรื่องของเราเห็นไหมครับ
ค่ะ จ้า
เออเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ได้เชื่ออะไรเลย กดได้เบอร์มาอ่ะลองถามเนี่ยลองไปถามไปถามหาเบอร์มาลองบอกสิว่าเบอร์ได้มาได้ยังไงครับ
อ๋ออยู่ใน อยู่ในคลิปนะคะอยู่เอ่ออะไรอยู่ในโปรไฟล์ของคุณลุงเลยค่ะ
โอเคเห็นไหมเป็นความจริงหรือความเชื่อครับ
ความจริงค่ะ
เห็นไหมเอาล่ะ get แล้วเนาะ get get เรื่องความจริงกับความเชื่อแล้วเนาะ
ค่ะ
เออยังไงเราก็เชื่อเขาไม่ได้แต่ที่เราตอนนี้เราจริงได้เห็นไหมครับว่าเราคุยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความจริง ความจริงสัมผัสตรงอยู่ตอนนี้ มันซ่อนอยู่ในความเชื่อที่คุณน้ากำลังจะ จะจะได้คุยในค่ำคืนวันนี้ดีไหม
ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันเรามันจริงซะแล้วนึกออกไหมครับ
ค่ะ
เออสรุปต้องใช้ความเชื่อหรือความจริงครับ
ความจริงค่ะ
เออ มีหูฟังไหม
อ๋อมีค่ะ
ดีมากน้ำสองขวดเนาะ
ค่ะ
ดีมาก
ตอนนี้ใช่ไหม
คืนนี้คืนนี้
อ๋อค่ะ
นะ แล้วคืนนี้น้ำสองขวดหูฟังหนึ่งคู่
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
คุณน้าก็ติดต่อไปที่ ไอ ดี ไลน์ สองสองจุดเจ็ด
ไอดีไลน์สองสองจุด
ใช่บอกว่าเนี่ยคุณน้าได้ค้นพบความจริงแล้วว่าจะต้องมาติดต่อคุณป้าแอดมินเพื่อเข้าสายรายการคืนนี้ของคุณลุงลุงหงอกกิ๊กก๊อกใช่ไหม
ค่ะ
เขามีชื่ออีกด้วยนะเขาแบบแฟมแฟมมีมิมี่อะไรเนี่ย
อ๋อยังค้นไม่ได้ค่ะ ยังยังไม่ค้น
โอเคก็ไปติดตามนะครับ TikTok Family นะครับ
อ๋อติ๊ก TikTok Family ใช่ไหม
ใช่เลย
ค่ะ
โอเคแล้วคืนนี้เจอกันเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมนะวางสายเสร็จปุ๊บติดต่อคุณป้าแอดมินเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าถามว่าต้องเตรียมอะไรบ้างคืนนี้
อ๋อน้ำสองขวด
โอเคแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก หรือ
กับสายหูค่ะ
เออโอเคเตรียมให้พร้อมแล้วก็เรามาเจอกับคุณลุงตอนเมื่อคุณลุงเรียกสายโอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคแล้วเจอกันเนาะคืนนี้จะดูคุณลุงจากแพลตฟอร์มไหน
ค่ะ ทานข้าวเลยค่ะ
แล้วแต่เลยเนาะได้อยู่นะโอเคตอนที่
ค่ะ จ้า
โทรเข้ามาเมื่อสายติดแล้วต้องปิดเสียงด้วยนะไม่งั้นมันสะท้อนนะ
ค่ะ
โอเคจบเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสงสัยถามอะไรเพิ่มไหมอยากรู้อะไรเพิ่มไหม
ผมเดี๋ยวค่อยถาม ตอนคืนค่ะได้ไหม
โอเคโอเคโอเค
ค่ะที่คุณลุง
เชิญครับ
คุณลุงใจดีอยากสุข
จ้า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 
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลุง
สวัส ดีครับไม่ใช่คุณลุงครับผมไม่ใช่คุณลุงครับ
สวัสดี ฮะ
ผมไม่ใช่คุณลุงครับ
อ่ะ
อ่าผมประสานงานให้เฉยๆครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ